โอเคนะครับ Control Plan นะแผนควบคุมนะหรือแผนควบคุมการผลิตนะครับนะถ้าเป็นในส่วนของ ไอ เอ ที เอฟ นะครับถ้าเป็นในส่วนของ ไอ เอ ที เอฟ เนี่ยมัน ไอ เอ ที เอฟ นะครับ requirement เนาะมันจะอยู่ในข้อที่ แปดจุดห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ไอ เอ ที เอฟ requirement นะครับ ข้อกำหนดของ ไอ เอ ที เอฟ นะฮะอยู่ในข้อที่ แปดห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับโอเคทีนี้ Control Plan มันคืออะไรเนาะนะจาก sequence เอกสารเมื่อกี้นะครับที่อาจารย์บอกว่ามันจะเริ่มต้นด้วยขั้นตอนการผลิตมาก่อน สอง ต้องประเมินความเสี่ยงของการผลิต ถึงจะมาเขียนเรื่องของการควบคุมนะครับทีนี้ไอ้คำว่าการควบคุมตรงนี้นะฮะการควบคุมตรงนี้การควบคุมตรงนี้นะฮะมันก็คือการตรวจ การตรวจ การตรวจการวัดหรือการประเมินนั่นเองครับเออนะครับ การตรวจการวัดหรือการประเมินของแต่ละขั้นตอนนะครับนะซึ่งไอการตรวจการวัดการประเมินนี้นะเราจะเน้นอยู่สองส่วนนะครับเน้นอยู่สองส่วนที่เราเรียกว่านะการควบคุมในส่วนของตัว Product และในส่วนของตัว Process กระบวนการนะครับนะสองส่วนที่อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเราจะทำการตรวจทำการวัดทำการประเมินเนาะหนึ่งคือเราจะต้องทำการตรวจในส่วนของตัว part นะฮะตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะตัว part นะตัวผลิตภัณฑ์นะครับนะในการตรวจผลิตภัณฑ์เราตรวจอะไรครับเราตรวจในเรื่องของคุณภาพถูกไหมฮะในเรื่องของ quality ในเรื่องของ quality เนาะนะดังนั้นขั้นตอนใดนะฮะที่มันมีในเรื่องของการตรวจในส่วนของตัว part ตัวผลิตภัณฑ์เนาะเราจะเน้นการตรวจ quality การตรวจ quality ก็จะมีหนึ่งครับการตรวจเรื่องของมิติใช่ไหมฮะ dimension ขนาดกว้างยาวหนาสูงสองครับการตรวจในเรื่องของตำหนิครับ appearance ครับและสามเรื่องของการทดสอบนะครับการ test นะครับการทดสอบเนาะนะครับเดี๋ยวหัวข้อที่สามเขียนข้างล่างดีกว่าสามเนาะทดสอบดังนั้นนะครับจำไว้เลยนะ Control Plan ที่เกี่ยวข้องกับตัวในส่วนของ Product เนาะเกี่ยวข้องกับการควบคุมนะเกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์หรือ Product ตัวผลิตภัณฑ์นะครับจะเน้นในเรื่องของการตรวจด้านคุณภาพไม่ตรวจมิตินะกว้างยาวหนาสูงก็ตรวจเรื่องของ appearance ตำหนิไม่ตรวจตำหนิก็มีในเรื่องของการ test การทดสอบนะครับถ้า Product ของเรามีการทดสอบด้วยนะครับนะอันนี้คือจุดที่หนึ่งเนาะจุดที่สองครับในส่วนของกระบวนการหรือคำว่า process นะครับในส่วนของกระบวนการหรือคำว่า process ตรงนี้นะ กระบวนการหรือ process มันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือ เราต้องมีการควบคุมนะครับในเรื่องของ Machine Parameter นะครับ Machine Parameter นะหรือ Machine Condition นะครับ ดังนั้นถ้า เป็น process กระบวนการนะครับ นั่นคือนะฮะ เราต้องเข้าไปทำการ ตรวจเช็คทำการตรวจวัดในเรื่องของการตั้งค่าการผลิตนะ การตั้งค่า การผลิตนะครับอ่านะเช่นเครื่องจักรของเราต้องมีการตั้งในเรื่องของความเร็วรอบ speed ต้องมีการตั้งในเรื่องของอุณหภูมิในการอบชุบ ต้องมีการตั้งในเรื่องของ pressure แรงที่ใช้ในการผลิตนะครับ มีการตั้งในเรื่องของความเร็วรอบอะไรต่างๆนะครับนะรวมทั้งในเรื่องของ tooling ด้วยนะครับนะไอ้ process ตรงนี้นะมันหมายรวมทั้งตัวตัว machine นะครับบวกกับ tooling นะ tooling เช่นไอ้ตัวมีดกลึงที่เราใช้นะครับนะเราก็ต้องมีการตรวจด้วยครับว่าเราใช้มีดกลึงนะตามสเปคตามขนาดเนาะตาม diameter ที่กำหนดหรือเปล่า ดังนั้น ในส่วนของการตรวจ process นะฮะก็คือการตรวจในเรื่องของความสมบูรณ์ของ tooling ความถูกต้องของ tooling รวมทั้งการตั้ง condition หรือ parameter ในการผลิตนั่นเองนะครับนะดังนั้นจำไว้เลย control plan มันตรวจแค่สองอย่างเนี้ยตรวจตัวงาน product กับตรวจในส่วนของอุปกรณ์ในการผลิตนะครับนะนะครับ โอเคเนาะให้เราทราบเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่า control plan นะครับ มันเน้นตรวจอะไร ตรวจตัว part กับตรวจในเรื่องของ machine condition นะครับนะ โอเค ทีนี้ control plan นะครับ ในส่วนของมาตรฐานยานยนต์นะครับ ไอ ที เอฟ มันจะแบ่งเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ครับนะ หนึ่ง นะครับ สองและ
แอร์เลย
สามนะครับ
เรียกแอร์ หนาวนี่
จะหลับ
อย่าเพิ่งหลับครับอย่าเพิ่งหลับครับ
มันหนาวค่ะอาจารย์
บอกแอร์นะฮะบอกแอร์เปิดได้ร้อนนะร้อนมากก็ง่วงนะร้อน หนาวมากก็เย็นมากก็ง่วงร้อนมากก็ง่วงนะเออแปลกกันนะ โอเค
ตามงาน ตามงานงานขายไม่ได้
อ่านะครับ Control Plan นะฮะจะมีอยู่ สาม ตัวนะตัวที่ หนึ่ง เรียกว่า Prototype Control Plan นะครับเนาะตัวนี้ Prototype เนาะ Prototype Control Plan ตัวที่ สอง เรียกว่า Pre-run Control Plan นะ Pre-run นะครับ หรือบางลูกค้าเรียกว่า Pilot นะครับ Pilot และตัวที่ สาม ครับ เรียกว่า Production Control Plan นะครับ เรียกว่า Production Control Plan ถามว่า InnoValue ต้องทำตัวไหนนะ เราต้องทำตัวที่ สอง และตัวที่ สาม นะครับ ตัวที่ หนึ่ง ไม่ต้องนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ครับ ใช้เฉพาะองค์กรที่มีการออกแบบผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะฮะ Product Design Only นะครับเนี่ยวางแผนขั้นตอนการจัดทำ Prototype นะเน้นในการตรวจในเรื่องของตัว Product นะ ตัวนี้ทำเฉพาะองค์กรที่มีการออกแบบเท่านั้นนะครับ ส่วนเราเองนะ เราไม่มีการออกแบบตัว Product แต่เราต้องออกแบบกระบวนการผลิตนะครับนะออกแบบกำลังการผลิตต่างๆเนาะดังนั้นตัวที่ สอง ครับ ที่เรียกว่า Pre-run นะหรือ Pilot ครับ ตัวนี้เราจะใช้ช่วงของการทดลองผลิตครับ ช่วงของการทดลองผลิตที่เราต้องทำนะฮะทำตัวอย่างเนาะทำตัว sample part นะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้า approve นะครับเนาะเพื่อที่จะทำการ ทำการ approve พี แพ พี นะครับครับนะนะหรืออีกอีกชื่อหนึ่งอาจารย์เรียกว่าเป็นฉบับ draft นะครับฉบับ draft เนาะฉบับที่ว่าเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ปรับเปลี่ยนโน่นนั่นนู่นนี่นะครับนะยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะครับ ส่วนตัวที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะนะเราเรียกว่า production control plan ตัวนี้จะใช้ในช่วงที่เราเริ่มผลิตจริง ที่เรียกว่าเราเข้าสู่ช่วงของการ mass production เนาะเราใช้หลังจากที่ลูกค้า approve พี แพ พี ไปแล้วนะครับเนาะซึ่งข้อมูลใน control plan ในส่วนของตัวที่ สาม นะครับ จะต้องมีข้อมูลครบถ้วนตามเงื่อนไขของ ไอ เอ ที เอฟ นะครับ ไอ เอ ที เอฟ Annex A นะครับ ตรงนี้นะ ไอ เอ ที เอฟ Annex A เนี่ยมันจะเป็นแบบฟอร์ม Control Plan ที่องค์กรต้องใช้นะครับนะถ้าฟังดีๆนะ ถ้าลูกค้าไม่มีรูปแบบ Control Plan ให้เราใช้ คุณต้องใช้ตาม ไอ เอ ที เอฟ Annex A เท่านั้นนะครับ ยกเว้นว่าลูกค้าของคุณมีแบบฟอร์ม Control Plan ให้คุณใช้เนาะลูกค้าบอกว่าให้คุณต้องใช้ Control Plan ตามผมนะ ซึ่ง Control Plan Control Plan ลูกค้าอาจจะแยกเป็นฝั่งด้านซ้ายเป็น Product ด้านขวาเป็น Process สมมุตินะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีแบบฟอร์มมาให้ไม่มี ซี เอส อาร์ มานะครับ คุณต้องใช้ตาม Annex A ของ ไอ เอ ที เอฟ ครับอ่ะมาดูครับว่า Control Plan ตาม Annex A ของ ไอ เอ ที เอฟ ครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่าทุกท่านเปิดมาที่เอกสารแนบนะครับ เอ่ออยู่ในหน้า
ห้าเก้า
หน้าที่เก้านะครับอ่าหน้าที่เก้าเนาะอ่านะครับหน้าที่เก้าเดี๋ยวอาจารย์หมุนหมุนก่อน เดี๋ยวนะ หมุนได้หรือเปล่า หน้าที่เก้านะอ่าทีนี้ครับหน้าที่เก้านะครับหน้าที่เก้าโอเคอ่ะทีนี้ ในส่วนของหน้าที่เก้านะครับ คุณดูหมายเลขนะมันจะมีทั้งหมดยี่สิบหกหมายเลขนะครับ ถ้าจะแบ่งนะครับแบ่งนะ หนึ่งถึงสิบสี่ เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบหกนะครับตัวนี้ยี่สิบหกนะเป็นนะฮะ ข้อมูล ที่ใช้ นะ ควบคุม การผลิตนะครับ ที่อาจารย์บอกว่า เราจะมีการตรวจทั้งในส่วนของ Product นะและในส่วนของ Process นะครับ นะ โอเค ทีนี้นะครับ ทั้งยี่สิบหกข้อนะครับอาจารย์มีคำแปลเป็นภาษาไทยเอาไว้ให้นะครับในสไลด์ที่ในหน้าที่สิบเอ็ดกับสิบสองครับตรงนี้อ่านนะดู เลื่อนมาอีกครับเลื่อนเลื่อนมาอีกอ่านสิบ สิบกับสิบเอ็ดนะฮะจะมีหมายเลข control plan นะฮะอย่างตัวเนี้ยหมายเลขหนึ่งนะ มีหมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขยี่สิบแปดโทษทีหมายเลขยี่สิบหกนะครับนี่เลยนะ โอเค หน้าที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับสิบกับสิบเอ็ดเนาะ จะเป็นคำอธิบาย control plan นะครับยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกข้อนะตามแบบฟอร์มหน้าที่เก้านะ อ่ะ อาจารย์เบื้องต้นนะครับอาจารย์ให้พวกเราเนี่ยอ่านตั้งแต่หนึ่งจนถึงยี่สิบหกนะครับนะซึ่งในบางใน ในบางหมายเลขก็เป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปนะครับ นะหมายเลขใดที่คุณมีคำถามหรือหมายเลขใดที่อ่านแล้วยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรเนาะ นะหรือมีประเด็นคำถามใดๆครับให้คุณถามนะครับเปิดไมค์ถามได้เลยนะครับ นะ เบื้องต้นให้พวกเราอ่านก่อนเนาะให้เวลาอ่านนะครับ ห้านาที อ่านหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบหกนะครับเบื้องต้นก่อนนะห้านาทีนะครับหมายเลขใดไม่เคลียร์มีคำถามให้เปิดไมค์ถามได้เลยนะครับ อ่ะอ่านเลยครับผม เดี๋ยวจะสอนการเขียนต่อนะครับ โอเคมาดูตัวอย่างกันนะครับดูตัวอย่างกันนะครับทีนี้ อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า control plan นะครับนะเราจะเน้นหลักๆนะเราจะจะต้อง แยกความแตกต่างระหว่างตัว Product กับ Process ให้ได้นะครับ นะ จุดที่เรานะเราต้องแยกความต่างให้ได้ว่า ถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะครับเราตรวจอะไรถ้าเป็นกระบวนการนี่นะ กระบวนการเนี่ยนะฮะอาจารย์วงเล็บไปว่าเป็น ตัว machine ด้วยนะอ่าน machine นะครับต่างๆเนาะ หมายเลขสิบห้านะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนหมายเลขตามนะ pattern ด้วยนะสิบหกครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้าหมายเลขยี่สิบนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสามนะครับหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบห้านะครับและสุดท้ายหมายเลขยี่สิบหกครับ แผนตอบสนองนะครับอันนี้จะเป็น ไอ ที เอฟ ข้อที่เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าจะจะมีอยู่ข้อนี้ด้วยนะครับโอเคอ่ะทีนี้ นะครับอาจารย์ นะครับ จะขีดเส้นแบ่งนะแบ่งครึ่ง
ประมาณสอง ของทุกคนกัน
นี่นะ อ่าเส้นแบ่งนะครับ <coughs> ด้านบนนะฮะจะเป็นในส่วนของการควบการควบคุม Product ส่วนด้านล่างเป็น Process นะครับ อ่าทีนี้ หัวข้อที่สิบห้าครับ หัวข้อที่สิบห้าหมายเลขกระบวนการนะ หัวข้อที่สิบห้าความหมายคือ ในส่วนของ process flow นะครับที่คุณมีการจัดทำนะ ครับ อ่า คุณจะต้องกำหนดหมายเลขด้วยครับเช่นอาจจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หรือจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะฮะหรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับนะ นะครับ หรืออาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้นะแล้วแต่เรากำหนดนะครับนะอันเนี้ยนะครับมันก็คือ ความหมายของหมายเลขสิบห้าครับ หมายเลขของกระบวนการที่เราจะต้องมีการกำหนดตั้งแต่การเขียน process flow นะครับ หมายเลขที่สิบหกครับชื่อกระบวนการนะอย่างเช่นอันนี้เป็นกระบวนการตัดนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการตรวจนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการบรรจุนะครับอ่า นะอันนี้คือหมายเลขที่สิบหกนะสิบหกนะครับ ชื่อกระบวนการนะอาจารย์ยกตัวอย่างครับเป็น ขั้นตอนหรือกระบวนการนะฮะ ทาขี้ผึ้งด้านในแผงประตูนะครับเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นในส่วนของกระบวนการผลิตถ้าของเราก็อาจจะเป็นตัดเจาะพับเชื่อมนั่นนี่นะครับโอเค นะ สิบหกเป็นชื่อกระบวนการสิบเจ็ดครับ อ่ะสิบเจ็ดดูดีๆนะฮะสิบเจ็ดเนี่ยผิดกันบ่อยมากสิบเจ็ดเครื่องมือที่ใช้ในการผลิตสิบเจ็ดก็คือให้คุณลงในส่วนของ Machine กับ Tooling เท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะถ้าเป็นขั้นตอนอื่นที่ไม่ใช่การผลิตเช่น เรื่องของไอ้ warehouse store ครับก็อาจจะเป็นนะฮะเป็น รถ hand lift รถ hand lift รถ forklift ต่างๆนะครับสิบเจ็ดต้องใส่อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ใส่เครื่องมือวัดนะครับ เครื่องมือวัดจะใส่ในช่องที่ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามตรงนี้อันนี้คือเครื่องมือวัดนะครับ measurement measuring นะ measurement อ่า measuring นะครับ เครื่องมือวัดนะหรือเครื่องมือทดสอบครับอ่านะครับ ดังนั้นอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องมือวัดนะฮะทั้งใช้ในส่วนของการวัด Product วัด Process ครับ จะอยู่ในข้อที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับ สิบเจ็ด จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ในการผลิตนะครับ อ่า ทีนี้ สิบแปด นะฮะคุณดู สิบแปด นะ สิบแปด กับ สิบเก้า จะคู่กันนะครับ จะสอดคล้องกัน สิบแปด กับ สิบเก้า เนี่ยจะสอดคล้องกันนะครับ ถ้าคุณไปอ่านในนิยามนะฮะนิยามในข้อที่ สิบแปด เนาะ สิบแปด คือหมายเลขที่อ้างอิงนะใน drawing ใน เอฟ เอ็ม เอ นะว่าไอ้ที่คุณบอกว่าคุณตรวจความหนาตรงเนี้ย นะคุณตรวจความหนาเนาะมันคือส่วนไหนของ drawing นะฮะมันคือส่วนไหนหรือหรือมันคือส่วนไหนของ drawing มันคือข้อไหนของ เอฟ เอ็ม เอ ซึ่งหมายเลขตรงนี้อาจจะเป็น A B C ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น A B C ก็ได้นะครับนะไม่จะเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับ อาจจะเป็น A B C A A C C B B ก็ได้ครับนะ ซึ่งนะฮะจะต้องสอดคล้องกับ การตรวจในข้อที่ สิบเก้า สิบเก้า คือการตรวจในส่วนของตัว Product นะจากขั้นตอนนี้ครับขั้นตอนนี้คือการทาขี้ผึ้งด้านในแผงประตูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือปืนฉีดกับมือนะนะมือของของพนักงานนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทาทาขี้ผึ้งนะครับนะซึ่งในส่วนของการทาขี้ผึ้งนี้มีการตรวจความหนาของขี้ผึ้งด้วยนะความหนาของขี้ผึ้งเนี่ยมันตรงกับหมายเลขหนึ่งในนะตรงกับหมายเลขหนึ่งใน drawing ของลูกค้านะครับนะหรือหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะอาจจะอยู่ใน drawing ครับ อาจจะอยู่ใน drawing เนาะโอเคนะครับ
เขียนค่ะ
เป็นจุดเป็นจุดที่หนึ่งใน drawing นะหรืออาจจะเป็นจุด A จุด B จุด C ก็ได้นะครับ โอเค
ที่มันเป็นโน้ตใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับอยู่อยู่ตรงโน้ตก็ได้ครับโอเคอ่ะทีนี้ สิบเก้านะครับ อาจารย์ข้ามมานี่ก่อนนะอาจารย์ข้ามมายี่สิบเอ็ดก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดนะ สิบเก้านะฮะไอความหนาที่คุณตรวจตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นจุด เอส ซี นะ เอส ซี ส่วนใหญ่ครับจะเป็น เอส ซี ในส่วนของ Product นะฮะ Product เอส ซี นะ Product นะครับ ซึ่งจะระบุอยู่ใน Drawing นะครับ เป็น symbol นะฮะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ครับ เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ เป็น ห้าเหลี่ยม เป็นดอกจันนั่นนู่นนี่ครับนะ สมมติว่าไอความหนาในข้อนี้นะฮะเป็นจุด เอส ซี ด้วย ให้คุณใส่ symbol เข้าไปครับว่านะ symbol เอส ซี ของคุณเนี่ยคืออะไรนะโปรดว่าใน drawing ครับให้มาเป็นตัว B นะครับนะใน drawing แล้วให้เป็นตัว B ครับเออนะเป็นเป็นตัว B เป็นจุด เอส ซี นะครับ หลังจากนั้นครับ ไอความหนาตรงเนี้ย มันมีสเปคเท่าไหร่ครับ ช่องยี่สิบสอง ช่องยี่สิบสองก็คือระบุนะครับว่า ความหนาที่เราจะตรวจนะครับนะ มันมีสเปคอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสเปคความหนานะ สองบวกลบ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ วัดโดยนะวัดโดยนะครับ เครื่องวัดความหนานะครับ thickness meter นี่นะ อ่านะครับ thickness meter นะครับ เครื่องวัดความหนานะครับ นะถ้าเป็นอ่าพวกขนาดกว้างยาวหนาสูงก็อะไรเป็นพวกเวอร์เนียไมโครตลับเมตรเหรอนะครับ อันนี้ thickness meter อ่านะครับ นะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะและนะครับยี่สิบสี่ จำนวนตัวอย่างครับ ที่คุณจะตรวจ คุณจะตรวจจำนวน N เท่าไหร่ และความถี่ครับ บ่อยแค่ไหนนะครับนะ คุณตรวจนะฮะ สามชิ้นทุกๆชั่วโมงนะความหมายคือคุณจะไปสุ่มตรวจอ่านะฮะคุณจะไปสุ่มตรวจความหนานะครับ ทุกๆสามชิ้นนะ คุณจะไปสุ่มตรวจความหนาสามชิ้นทุกๆชั่วโมงนะครับนะดังนั้นช่องที่สี่ก็คือ จำนวนชิ้นงานที่เราจะตรวจนะสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้น และเราตรวจทีบ่อยแค่ไหน ต่อชั่วโมงต่อสองชั่วโมงต่อสี่ชั่วโมงต่อล็อตนะครับต่อวันว่านไปนะครับ และนะครับช่องที่ห้าครับ ผลการตรวจนะฮะผลการตรวจเนาะ นะครับ อันนี้คือ ผลการตรวจนะครับ บวกกับ ดับเบิลยู ไอ นะมาตรฐานการตรวจนะครับ อ่ะความหมายคือนะฮะไอผลการตรวจตรงเนี้ยนะฮะเราบันทึกลงในแบบฟอร์มอะไร เอฟ เอ็ม คิว ซี นะฮะ เอฟ เอ็ม คิว ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะและมี ดับเบิลยู ไอ คิว ซี ศูนย์ศูนย์สอง นะเป็นมาตรฐานการตรวจนะครับดังนั้น ในส่วนของช่องที่ห้า Control Method นะฮะวิธีการควบคุมเนี่ยเราลงได้ทั้งแบบฟอร์มที่ใช้บันทึกผลการตรวจและ ดับเบิลยู ไอ Q Point Limit Sample อะไรต่างๆครับที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเนาะใส่ได้หมดเลยครับและที่สำคัญนะฮะมันเป็นจุด เอส ซี Point ด้วย ถ้าเป็นจุด เอส ซี นะครับเราต้องมีการควบคุมเป็นพิเศษนะ เอส ซี Point นะฮะเราจะต้องใช้ตัว เอส พี ซี ในการควบคุมนะครับ เอส พี ซี มันแบ่งเป็นสองส่วนคือจัดทำ Control Chart นะครับ เอส พี ซี น่าจะเป็นคอร์สที่สามนะครับ นะและประเมินในเรื่องของ ซี พี เค นะครับ นะ Control Chart ก็เอาผลการวัดนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับในแต่ละความถี่เนาะมาพลอตกราฟนะครับ เอออ่ะนะ ส่วน ซี พี เค ก็เป็นการคำนวณความสามารถกระบวนการจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสามสาม นะครับโดยทั่วไปนะดังนั้นจากตัวอย่างนี้อาจารย์บอกว่า จุด เอส ซี จุดนี้ครับองค์กรต้องมีการประเมินในส่วนของ ซี พี เค นะครับ นะ ซี พี เค หนึ่งจุดสามสาม ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เป็นจุด เอส ซี นะฮะคุณจะต้องระบุด้วยว่าจะประเมิน ซี พี เค หรือจะทำ control chart หรือจะตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ได้นะครับ และช่องสุดท้ายครับ ถ้าผลตรวจไม่ผ่านนะครับ ผลไม่ผ่านเหมือนกันเนาะอ่า ช่องสุดท้ายเนาะถ้าผลการวัดไม่ผ่านครับคุณต้องทำยังไงแผนตอบสนอง reaction plan เช่นอาจจะต้องมีการถ้าเป็น product นะครับก็หนึ่งและหลักๆคืออะไรฮะ rework เนาะเอาไปทำการทาใหม่ rework นะครับผลไม่ผ่านเนาะมี rework มี repair มี scrap ทิ้งนะตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดเรียกรอนะครับดังนั้นถ้าผลการวัดความหนาไม่ผ่านครับคุณทำไงต่อหยุดการผลิตตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอางานไปทำการ rework เนาะ นะหรือต้อง scrap ทิ้งบางชิ้นนะครับโอเคนะนี่คือการตรวจในส่วนของ Product นะครับ Product นะ ส่วนด้านล่างครับด้านล่างอ่ะคุณดูด้านล่างนี้นะด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็คือนะฮะในส่วนของ ตัวเครื่องจักรนะฮะซึ่งจากตัวอย่างนี้เป็นนะฮะเป็นปืนฉีดนะฮะ ปืนฉีดตัวนี้มีการตั้งในเรื่องของแรงดันในการฉีดครับพารามิเตอร์ของมัน แรงดันในการฉีดต้องอยู่ในช่วงห้าบวกลบหนึ่งบาร์ วัดโดยการใช้ pressure gauge ทำการวัดทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ บันทึกผลลงในแบบฟอร์มของ production หรือ maintenance นะครับถ้า นะครับ ในส่วนของแรงดันมัน drop นะครับต้องหยุดลายผลิตนะครับถ้าเกิดว่า นี่นะ เกิดการเอานะครับเกิดการเอานะ ต้องหยุดลายการผลิตนะครับ นะรวมทั้งต้อง reset ตั้งค่ากันใหม่นะครับ ดังนั้นจุดแตกต่างก็คือนิดเดียวฮะ Product กับ Process อย่างที่บอก Product คือตัว ตัว part ของเราเราตรวจอะไรบ้างส่วน Process ก็จะเป็นนะฮะการตั้งในส่วนของพารามิเตอร์นะการกำหนด นะพารามิเตอร์ นะหรือ condition นะครับ ของตัวเครื่องจักรนะ หรือสเปคของ tooling ต่างๆครับซึ่งเราก็ต้องมีการตรวจเหมือนกันมีการกำหนดสเปคนะอ่าเราจะเปลี่ยนจากคำว่าสเปคเป็นคำว่า พารามิเตอร์หรืออ่าพารามิเตอร์ครับตรงนี้นะเปลี่ยนจากคำว่าสเปคเป็นพารามิเตอร์นะครับ นะ มีเครื่องมือในการตรวจมีจำนวนในการตรวจความถี่ในการตรวจมีการบันทึกผล มีแผนตอบสนองเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ตรงนี้เองนะอย่างที่อาจารย์บอกเราต้องแยกคำว่า product กับ process ให้ได้นะครับ โอเคได้เละเลอะเลยนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าไม่ทดลองเขียนเราก็มองภาพไม่ออกนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนว่าพวกเรานั่งกันยังไงนะครับ อ่านะครับ ให้พวกเราเลือกกระบวนการผลิตขึ้นมาหนึ่งกระบวนการนะครับกระบวนการอะไรก็ได้นะแต่กติกาคือคุณต้องตรวจทั้ง Product และตรวจทั้ง Process นะ ถ้า Process คืออะไร การกำหนด Parameter Condition ของเครื่องจักรส่วน Process ก็คือ คิว ซี เอางานของ Process เนี้ยไปตรวจอะไรบ้างนะครับทำเหมือนตัวอย่างอาจารย์เลยนะมีทั้งตรวจในส่วนของ Product และตรวจในส่วนของ Process นะครับเหมือนตัวอย่างอาจารย์เลยครับหนึ่งขั้นตอนการผลิตอะไรก็ได้นะครับอาจจะเอาตัดเจาะนะ extrude นะ อ่าหรือของเรามีมี process อะไรบ้างฮะ ที่เป็น process ผลิต ตัดเจาะพับเชื่อม extrude นะเอ่อหล่อนะครับ machining นะครับเออเลือกมาหนึ่ง process แต่ต้องเขียนตรวจทั้ง product และ process นะ เหมือนตัวอย่างอาจารย์เลยครับ อ่ะนะครับ ถ้าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะให้จริงผมอาจารย์ก็อยากจะตรวจด้วยนะ ดังนั้นอาจจะถ่ายรูปมานะครับ ถ่ายรูปให้คุณเล็กก็ได้เนาะถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาที่ไลน์อาจารย์นะครับ คุณเล็กมีไลน์อาจารย์อยู่นะพอเราเขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาที่ไลน์อาจารย์อาจารย์อยากจะตรวจหน่อยครับว่าเราเขียนถูกหรือเปล่านะครับ Control Plan เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับ ถ้าคุณเขียนเป็นคุณจะเข้าใจกระบวนการผลิตได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
หนูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจค่ะ
อ่ะนะครับ ให้เวลาอ่ะให้เขียน control plan ก่อนเลยฮะตอนนี้อีกสิบนาทีก่อนที่จะเบรกครับเขียนก่อนเลย ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยต่อช่วงหลังจากพักเบรกครับ เลือกมาหนึ่ง process นะ
เราต้อง
process ผลิตนะครับ เฉพาะ process ผลิตเท่านั้น incoming store warehouse packing ไม่เอา เอา process ผลิต process เดียวพอนะหรือจะแบ่งนั่งสองฝั่งอ่าฝั่งละหนึ่ง process ก็ได้นะครับ เขียนตรวจทั้งตัวผลิตภัณฑ์และตรวจทั้งกระบวนการนะครับ ทั้งคู่เลยเหมือนตัวอย่างอาจารย์อ่ะโอเคครับลุยเลยครับเลือกมาเลยคุยกันคุยกันภายในเนาะว่าจะเอา process ไหนนะครับ
ชีวิต
ในส่วนของ control plan นะครับ ก็นะตามที่ได้อธิบายนะครับ แล้วก็จากตัวอย่างที่ส่งมานะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับนะจำไว้เลย keyword หลักของ control plan คือ เราตรวจในส่วนของตัว Product เราตรวจอะไรบ้าง ถ้าเป็นจุด เอส ซี ต้องมีการควบคุม เอส ซี ด้วย ส่วน Process ก็คือ Parameter หรือ Condition หรือ Spec ของตัว Machine ของเรานะเรามีการกำหนดในเรื่องของ Condition การผลิต มีการกำหนดเรื่องของการ set up เครื่องอะไรบ้างครับ และ Condition ต่างๆ เหล่านี้เราต้องมีการกำหนดความถี่ในการตรวจบันทึกผลด้วยนะครับนะหรืออาจจะต้องกำหนดมาเป็น เอส ซี Process เลยเอามาทำ Control Chart หรือประเมิน ซี พี เค ด้วยนะครับ
ค่ะสอบถามอีกนิดนึงค่ะ ซีพี
ครับ
เค สมมติว่าเราเรามีการ setting up machine ใช่ไหมคะแล้วก็